จะปั้นธุรกิจก็ต้องใช้เงิน จะปั้นเทคโนโลยีก็ต้องใช้เงินนะคะ ว่าแต่ว่าเจ้าเงินที่มาปั้นธุรกิจและมาปั้นเทคโนโลยีเพื่อที่จะไปสู่อนาคตยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ย มันมาจากไหน เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Black Box สี่จุดศูนย์ ค่ะ ช่องที่จะให้ความรู้ทุกคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ แล้ววันนี้เมย์ก็มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของเงินและธุรกิจค่ะ แน่นอนค่ะว่าสร้างธุรกิจนะคะ ก็ต้องสร้างด้วยเงินค่ะ ไม่มีเงินเราก็สร้างธุรกิจกันไม่ได้เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ที่เราคุยกันถึงเรื่องธุรกิจใหม่ที่จะมาแทนที่ธุรกิจเก่าๆนะคะ พวกธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเมย์ก็จะบอกว่าถ้าใครทำธุรกิจเนาะก็จะรู้ว่าในช่วงระยะแรกที่ทำธุรกิจเนี่ยมันมีความยากลำบากมาก อย่างเช่นในเรื่องของการพยายามจะ introduce หรือแนะนำเนาะสินค้าหรือบริการเข้าสู่ตลาดให้มีลูกค้าในช่วงแรกๆเนี่ยเข้ามาใช้ก่อน และเมย์จะบอกว่าบนบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คนเรายังไม่คุ้นเคยเนาะ บางทีหลายๆเรื่องเนี่ยหลายๆ product หลายๆบริการเนี่ยในช่วงแรกๆกว่ามันจะเริ่มเติบโตมันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลย เพื่อที่จะทำให้ลูกค้านะคะเริ่มหันมามองว่าเฮ้ยไอ้บริการแบบเนี้ยหรือผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยมันมีประโยชน์นะ มาใช้อันนี้สิ รวมไปถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วยค่ะ อย่างเช่นการที่เราใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่น Grab หรือ Uber อย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่มาช่วงแรกๆเนอะการที่จะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรม จากการที่เรียกแท็กซี่โดยปกติไปสู่การใช้แอปพลิเคชันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางส่วนเนี่ยเขาอยากจะทำเลย หมายถึงลูกค้าบางส่วนเนี่ยเขาโอเคกับเรื่องเทคโนโลยีแล้วเขามีความสามารถที่จะปรับตัวเองเนี่ยให้เข้ากับเทคโนโลยีได้ง่าย คนกลุ่มนี้ก็จะไปก่อนค่ะ แต่ว่าคนกลุ่มนี้มีจำนวนจำกัด ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องการคนอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนมากๆ เพราะว่าเขามีความจำเป็นที่ต้องได้ลูกค้าเนอะ ถ้าลูกค้ามีจำนวนน้อยบางทีมันไม่คุ้มไง ทีเนี้ยพอต้องการลูกค้าจำนวนมากๆ มันก็เลยต้องมี process บางอย่าง มีกระบวนการบางอย่าง และมีการรอช่วงระยะเวลาค่ะ เพื่อที่จะทำให้คนที่ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการใช้แอปพลิเคชันนะคะ เริ่มหันมาใช้แอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งในระยะเวลาที่จะต้องรอตรงนี้เนี่ย เวลามันผ่านไปเนอะ บริษัทก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินตลอดเวลา ไม่ว่าจะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในบริษัท รวมถึงการที่ผลิตภัณฑ์ที่ออกไปเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังเป็นข้อจำกัดและจำเป็นที่จะต้องมาแก้ไข การทำธุรกิจบนเทคโนโลยีนะคะ เขามีความจำเป็นที่จะต้องนำผลิตภัณฑ์และสินค้าพวกนี้กลับมาตรวจสอบอยู่เสมอค่ะ ว่ามันมีตรงไหนที่ผิดพลาดบ้าง มันมีตรงไหนที่พอลูกค้านำไปใช้แล้วเนี่ยเขาไม่ชอบนะคะ มันมีความสามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่บนแอปพลิเคชันเนอะ ก็เราก็จะเห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ยแอปพลิเคชันหลายๆอันที่เราใช้มีการให้อัปเดตตลอดเวลา และการอัปเดตแบบนี้นี่แหละค่ะ คือการที่บริษัทเนี่ยนำผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเขาเนี่ยกลับไปตรวจสอบ กลับไปเช็ค feedback กลับไปเช็คว่าคนที่ใช้แล้วเนี่ยมีประสบการณ์แบบไหน มีประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีจะต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะคะ มันต้องมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ และการพัฒนาแบบนี้นี่เองค่ะ ก็ทำให้บริษัทก็ต้องใช้เงินอีกอยู่ดี แต่ทีนี้เนี่ยบนช่วงแรกๆเนอะที่บริษัทเพิ่งจะเริ่มเกิดเนี่ยค่ะ มันก็ยังมีลูกค้าเป็นจำนวนจำกัด มีรายได้อย่างจำกัดนะคะ ดังนั้นพวกบริษัทเหล่านี้มีความจำเป็นมากๆเลยค่ะ ที่จะต้องได้รับเงินสนับสนุนจากบางที่เข้ามานะคะ ทีนี้พอเมย์พูดถึงเรื่องของเงินสนับสนุนจากบางที่เนี่ย ก็ถ้าหากว่าเป็นธุรกิจรุ่นเก่าๆเนอะ หรือรุ่นแบบปกติที่เราคิดกันเป็นปกติเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะต้องไปหาเงินทุนจากที่ไหนสักที่ใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยก็หันไปหาพ่อแม่พี่น้องเนอะ คนรู้จัก หรือหันไปหาธนาคาร ถ้าหากว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการกู้ธนาคารได้เนี่ย ธนาคารก็ปล่อยเงินกู้ค่ะ แต่หลายๆครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าบนบริษัทที่เป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีเนี่ย บริษัทเหล่านี้มีแค่คอมพิวเตอร์ค่ะ มีแค่ซอฟต์แวร์เนอะที่เขาผลิตคิดค้นขึ้นมา มีแค่แพลตฟอร์มที่เขาสร้างขึ้นมา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ไม่สามารถนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันกับทางธนาคารได้ ดังนั้นเนี่ยธนาคารก็มีข้อจำกัดค่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะให้เงินกู้กับบริษัทที่เป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีเหล่านี้ได้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เนี่ยพอมันหาเงินด้วยวิธี traditional หรือเป็นวิธีแบบดั้งเดิมไม่ได้เนี่ย บริษัทเหล่านี้เขาจะทำยังไงกันดีคะ เราเห็นตัวอย่างเนอะว่าบริษัทเทคโนโลยีวันนี้เนี่ยเจริญเติบโตมากๆเลย การเจริญเติบโตของพวกเขาเหล่านี้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเขาไม่มีแหล่งเงินทุนที่สามารถทำให้เขาเนี่ยพัฒนาสินค้าและบริการ พัฒนาบริษัทให้ก้าวไปในอนาคต ถ้าไม่มีเงินทุนเขาเติบโตไม่ได้ค่ะ แต่เราก็จะเห็นแล้วว่าวันนี้บริษัท StartUp จำนวนมากมายเลยนะคะ เติบโตแล้วก็กำลังจะเข้าตลาดหุ้นด้วยค่ะ เมย์เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ต้องเคยได้ยินคำว่า venture capital กันมาก่อนค่ะอ่า หรือถ้าใครไม่เคยได้ยินเนาะ venture capital เนี่ยก็คือกลุ่มคน ที่เป็นนักลงทุนนะคะ ที่เขาเนี่ยอยากจะลงทุนให้ได้ return หรือได้ผลตอบแทนสูงๆ แต่แน่นอนว่าการที่จะลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสูงๆ มันก็นำมาซึ่งความเสี่ยงที่สูงเช่นเดียวกันนะคะ และบรรดาผู้ที่อยากจะลงทุนเหล่านี้นี่แหละค่ะ เขาก็มองหาว่าเขาจะไปลงทุนในอะไรดีที่จะทำให้เขาเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ ถ้าเขาไปลงทุนในตลาดหุ้น พวกเราก็รู้กันเนอะว่าตลาดหุ้นวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในโซนที่มันถูก มันอยู่ในโซนที่มันราคาแพง แล้วก็มันอยู่ในโซนที่มีสภาวะที่ไม่แน่นอนค่อนข้างสูง ดังนั้นจะไปคาดหวังว่าการลงทุนในตลาดหุ้น และจะได้ผลตอบแทนที่สูงเนี่ย มันก็ดูจะเป็นไปไม่ได้เท่าไหร่ในสายตาของนักลงทุนนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราซื้ออะไรแพง และอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่นอนเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะขาดทุนค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะไปทางไหนดีใช่ไหมคะ ก็ เขาก็ไปมองในพวกกลุ่มของธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กที่เพิ่งเกิดค่ะ แล้วก็เป็นกลุ่มของ StartUp เนอะ บรรดา venture capital เหล่านี้เนี่ย เขาก็ไปหาบริษัทเหล่านี้ค่ะ แล้วเขาไปหาที่ไหนคะ บริษัทเหล่านี้ เขาก็ไปหาตาม Silicon Valley ค่ะ Silicon Valley เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิต startup จำนวนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็บริษัท Tech Company เนี่ยก็เจริญเติบโตมาจากการที่อยู่ใน Silicon Valley เนี่ยจำนวนเยอะมากๆเลยนะคะ บริษัทที่มี Headquarter อยู่ใน Silicon Valley เนี่ยหลายๆบริษัทเราก็คุ้นหูกันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Facebook Alphabet หรือ Google นะคะ หรือว่า Netflix หรือ Nvidia คือจะบอกว่าหลายๆบริษัทเลยเนี่ยอยู่ใน Silicon Valley ค่ะนักลงทุนเนี่ยเขาก็ตามมาที่นี่นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งผลิต StartUp และมันเป็นแหล่งที่มีโอกาสในการลงทุน อ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเมย์ก็ต้องบอกว่าการลงทุนแบบนี้เนี่ย การที่ไปค้นหาบริษัทที่เราคิดว่าบริษัทนี้เนี่ยมันน่าจะเติบโตในอนาคตมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าการลงทุนแบบนี้เนี่ยมันคือการลงทุนนอกตลาดหุ้นเนอะ คือในตลาดหุ้นเนี่ยเรามีความสามารถในการซื้อหุ้นหรือซื้อเอ่อส่วนหนึ่งของบริษัทใช่ไหมคะ ได้โดยที่มันมีหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้กำกับ หรือถ้าในประเทศไทยก็มีกลต.เป็นคนกำกับใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหากคุณไปหาบริษัทที่เป็นบริษัท private หรือบริษัทจำกัดเนี่ยแล้วเข้าไปลงทุนเองเนี่ย อันเนี้ยมันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมดูแลของหน่วยงานรัฐบาลแล้ว อันเนี้ยต้องดูแลและรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะคะอ่ะดังนั้นพวก venture capital เนี่ยเขาจะมีความเก่งค่ะในการดูว่าบริษัทไหนมันน่าจะเติบโตในอนาคตและบริษัทไหนมันไม่น่าจะเติบโตในอนาคตนะคะ ซึ่งมันก็ต้องใช้ความรู้นะ ความรู้ตรงนี้ก็ต้องเยอะ แล้วเขาก็ต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงอะไรบางอย่างใน portfolio ของเขาด้วย ดังนั้นการลงทุนแบบ venture capital เนี่ย มีความเสี่ยงสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มที่จะได้รับผลกำไรในอนาคตหรือผลตอบแทนนะคะ ที่สูงมากเช่นเดียวกันค่ะ คุณลองคิดดูง่ายๆแล้วกันว่าถ้าหากคุณเป็นนักลงทุนนะคะ ที่ลงทุนในบริษัท Facebook ตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยมีการเข้าไปสนับสนุนเงินทุนในฐานะ venture capital กับบริษัท Facebook ซึ่งสามารถซื้อหุ้นของ Facebook ได้เนี่ยในราคาตั้งแต่แบบถูกมากๆเลยนะคะ จนกระทั่งวันนี้เนี่ย Facebook เข้าตลาดหุ้น แล้วก็มีราคาของหุ้น Facebook เนี่ยอยู่ในตลาดที่มันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเลยจนถึงวันนี้เนี่ยค่ะ คุณคิดดูว่าถ้าคุณลงทุนตั้งแต่วันที่ Facebook เริ่มต้นเนี่ยวันนี้คุณจะกำไรเท่าไหร่ นี่แหละค่ะเป็นความมหัศจรรย์ของการลงทุนแบบ venture capital นะคะ มันก็เลยเรียกนักลงทุนกระเป๋าหนักที่มีเงินอ่ะมาลงทุนในบรรดาบริษัท StartUp เหล่านี้ค่ะ เพราะโอกาสที่จะได้ซื้อหุ้นบริษัทดีๆ ราคาถูกๆ ก่อนที่จะเข้าตลาดหุ้นแบบนี้นี่แหละค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางฟากของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาก็ต้องการอะไรบางอย่างจากฝั่งของนักลงทุนเหมือนกัน เพราะเขาไม่มีเงินถูกไหมคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคนที่ทำบริษัท StartUp เนอะแรกๆเลยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเงินกันหรอกค่ะ ต้องบอกว่าคนอเมริกันเนอะไม่อยากยกตัวอย่างที่สหรัฐอเมริกา เพราะว่าซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยมันก็อยู่อเมริกาเนาะอ่ะเป็นแบบตัวต้นแบบต้นฉบับเลยของ StartUp ทั่วโลก และ venture capital นะคะก็เข้าไปหาบริษัทที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ของสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย บรรดาคนที่ทำ StartUp เนาะเขาไม่ค่อยมีเงิน เมย์รู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ค่อยมีเงินนะคะ คือคนสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาไม่ค่อยมีเงิน การเรียนหนังสือนะคะที่สหรัฐอเมริกาวันนี้เนี่ยใช้วิธีการกู้ยืมเงินเยอะมากเลยค่ะ มันมีหนี้ตัวหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าหนี้ภาคการศึกษานะคะ หรือว่า student loan ซึ่งหลายๆคนตอนนี้ก็มองว่า student loan เนี่ยมีความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าปริมาณของ student loan เนี่ยมันสูงมากๆเลย โดยที่วันนี้เนี่ยไอ้เจ้า student loan ที่เป็นหนี้ตรงนี้นะคะของบรรดานักเรียนนักศึกษาทั่วสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า trillion แล้วค่ะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ เราคิดดูว่าถ้าหากว่านักเรียนนักศึกษาที่มีความต้องการที่จะเรียนเนี่ย เราต้องกู้ยืมเงิน แล้วก็ การกู้ยืมเงินของทั้งประเทศเนี่ยมันมีตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ยแปลว่านักศึกษาเขาที่เรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีตังค์ถูกไหมคะ เมื่อเรียนจบออกมาแล้วเนี่ยก็ยังต้องทำงานเพื่อใช้หนี้อยู่เลย พอต้องใช้หนี้อยู่เลยเนี่ยแล้วจะเอาเงินจากไหนมาปั้นธุรกิจของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยการปั้นธุรกิจในวันนี้นะคะ ของบรรดาคนรุ่นใหม่ๆในสหรัฐอเมริกา หรือจริงๆมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ทั่วโลกเลยค่ะ ก็คือคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเรียนจบออกมาแล้ว ก็มีความพยายามที่จะสร้างธุรกิจของตัวเอง และหาเงินมาสร้างธุรกิจโดยการไปขอเงินเหล่า venture capital เหล่านี้นี่แหละค่ะ ให้มาช่วยสนับสนุนธุรกิจของตัวเองให้มันเจริญเติบโตไปข้างหน้านะคะ นี่เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกเลยนะ เขาไม่คิดเหมือนเดิมๆแล้วนะคะ ว่าถ้าฉันจะทำธุรกิจฉันต้องใช้เงินของตัวเอง หรือใช้เงินญาติโยมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่การใช้เงินของธนาคารก็อาจจะดูเก่าไปแล้วเนาะสำหรับบริษัทรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัท StartUp ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลย และเรื่องที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นฟากของ venture capital ก็ดีนะคะ หรือว่าฟากของธุรกิจที่เป็น startup ก็ดีเนี่ย ทั้งสองฟากเนี่ยมีการเจริญเติบโตอย่างมากเลยค่ะ ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะ อ่ะ StartUp เนี่ยก็หลายๆบริษัทเราก็จะเริ่มได้ยินชื่อ แล้วก็เริ่มคุ้นหู แล้วก็หลายๆบริษัทก็เริ่มเข้าตลาดหุ้น ในขณะเดียวกันฟากของ venture capital หรือคนที่พร้อมจะให้เงินทุนเนี่ย ก็มีบริษัทเพิ่มขึ้นค่ะ ที่ทำในเรื่องของ venture capital เนอะ เมื่อก่อนเนี่ย venture capital เนี่ย เวลาที่เขาลงทุนมันก็จะมีบริษัทอยู่แค่ไม่กี่บริษัทหรอกที่ทำเรื่องพวกนี้ที่เอาเงินเนี่ยไปให้กับบรรดา StartUp เนี่ยลงทุน แต่วันนี้เนี่ยนักลงทุนหลายๆคนค่ะ เขาก็มองในเรื่องของการลงทุนใน StartUp แล้วก็เริ่มทำบริษัทที่เป็นบริษัท venture capital เหล่านี้ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และที่สำคัญที่สุด Corporate ค่ะ หรือบริษัทใหญ่ๆ ก็ลงมาเล่นในตลาดนี้ด้วย บริษัทใหญ่ๆ เนี่ยเขาจะเรียกว่า Corporate Venture Capital เนอะ หรือบางคนจะชอบย่อเขาก็จะย่อว่า ซี วี ซี ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Venture Capital แบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเงินเนี่ยมาจากบริษัทขนาดใหญ่ค่ะ อย่างประเทศไทยก็มีนะคะ อย่างบริษัทธนาคารกสิกรไทยแบบนี้ค่ะ เขาก็มีสิ่งที่เรียกว่ากองทุน K-Vision นะคะ ซึ่งกองทุนนี้เขาก็จะไปลงทุนในบรรดา StartUp ค่ะ ถือได้ว่าเป็น Corporate Venture Capital ตัวหนึ่งเหมือนกันที่ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่แค่กลุ่มบริษัทกลุ่มเดียวที่มาลงทุนในฟากของ StartUp แต่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มไวรัลมากแล้ว มันเริ่มไปในหลายๆส่วนและไปจนถึงขั้น corporate เลยทีเดียวนะคะ เออก็มันก็จะเห็นเทรนด์นะว่ามันเทรนด์มาทางนี้จริงๆ เทรนด์มันคือการเอาเงินเนี่ยมาลงใน StartUp จริงๆ และทำให้บรรดา StartUp เนี่ยมีความเจริญเติบโต และ StartUp คืออะไรคะ มันก็คือบริษัทที่นำเทคโนโลยีใช่ไหมคะ เข้ามาสร้าง solution บางอย่าง เข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง และเข้ามาตอบโจทย์ผู้บริโภคอะไรบางอย่าง ให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้สึกว่าใช้สินค้าและบริการที่มันสร้างความสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้น รู้สึกว่าใช้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมคะอ่ะพอมันมาตอบโจทย์อะไรบางอย่างในชีวิตของผู้บริโภคเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ผู้บริโภคมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปค่ะ และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มันก็จะมา disrupt บนธุรกิจเดิมๆหมดเลยค่ะ และนี่นี่เองนะคะ ก็คือความหมายของคำว่าธุรกิจใหม่ที่จะมาแทนที่ธุรกิจเก่าค่ะ ธุรกิจใหม่เนี่ยมันเติบโตไม่ได้นะคะ ถ้ามันไม่มีเงิน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยพอเราเห็นแล้วว่ามันมีเงินจำนวนมากที่มันไหลเข้ามาในฟากของ StartUp เนี่ย เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วนะคะว่าถ้าเงินมันไหลเข้ามาในฟากของ StartUp เยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วบริษัทเก่าๆที่อยู่ได้ด้วยเงินของตัวเองที่อยู่ได้ด้วยเงินของการกู้ธนาคารที่มันก็อาจจะมีความจำกัดในเรื่องของตัวเงินหรือเม็ดเงินอะไรต่างๆเนี่ยจะทำยังไง เพราะว่าเม็ดเงินที่บริษัทใหม่ๆมีกับเม็ดเงินที่บริษัทเก่าๆมีเนี่ยวันนี้มันก็จะเริ่มมีความอยู่กันคนละระดับชั้นและ บริษัทใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเชื่อไหมคะว่าวันนี้เนี่ยบริษัทยูนิคอร์นทั้งหลายเนี่ยมี valuation หรือมูลค่าของบริษัทเนี่ยที่สูงมากๆเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าบริษัท StartUp เหล่านี้เนี่ยมีมูลค่ามหาศาลขนาดไหนนะคะ เอาเป็นว่าเมย์พูดรวมๆแล้วกันเนาะอ่ะพูดรวมๆได้อย่างนี้เลยค่ะว่าในบรรดาบริษัทที่เป็นยูนิคอร์นหรือเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง billion หรือ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไปเนี่ยรวมๆกันทั้งโลกใบนี้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบริษัทค่ะ เป็นข้อมูลจาก ซี บี Insight เนาะอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบริษัท และบรรดาบริษัทเหล่านี้เนี่ยเมื่อคิดคำนวณมูลค่าของบริษัทรวมๆกันแล้วเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะเมย์เล่ามาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเริ่มมองเห็นแล้วล่ะว่ามันมีเงินจำนวนมหาศาลเลยเนี่ยที่เข้าไปลงทุนในบรรดาธุรกิจใหม่ๆจริงๆ ซึ่งทำให้บรรดาธุรกิจใหม่ๆเหล่านี้เจริญเติบโต แล้วก็ทำให้เทคโนโลยีหลายๆตัวนะคะ มันเจริญเติบโตเหมือนกันค่ะ เพราะบรรดา StartUp ต่างๆเหล่านี้ค่ะ เขาก็มีการคิดค้นวิจัยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์ทางธุรกิจเช่นเดียวกันนะคะ และการที่พัฒนาไปอย่างนี้เนี่ยทางฟากของธุรกิจและฟากเทคโนโลยีเนี่ยมันจึงเป็นสาเหตุและเป็นเหตุผลว่าทำไมโลกของเราเนี่ยถึงจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอดเวลานะคะ มันต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอดเวลาบนเงินที่เข้ามาลงทุนในของที่พยายามจะทำให้โลกไปข้างหน้าตลอดเวลาค่ะ และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ สุดท้ายมันก็จะมีผลต่อเราๆท่านๆแหละใน ฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นผู้บริโภค และในฐานะที่พวกเราก็จะเป็นลูกจ้างของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนาะ และในฐานะที่พวกเราก็จะเป็นผู้ประกอบการเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูไปแลมันบ้าง ว่าเราจะปรับตัวยังไงนะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไปกับอนาคตได้นะคะ ก็วันนี้เมย์ก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้รับความรู้อะไรไปบ้างนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ค่ะ วันนี้เมย์ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ